Z สามร้อย สภาพสวยๆนะครับผมเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับผมโอเคเราไปดูกันเลยนะครับผมสภาพสวยจริงนะเออพร้อมใช้งานสุดๆเลยนะครับผมอ่ะไปดูกัน สวัสดีครับผมสวัสดีครับ Bike Nice Shop นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณ สองพัน Subscribe จาก Facebook ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณ สามพัน กว่าไลค์นะครับของทวิไม่ใช่ขอบคุณ สองพัน Subscribe จาก YouTube ด้วยนะครับแล้วก็ สามพัน กว่า follower นะครับ ของ Facebook นะครับโอเควันนี้ก็มาเจอหนึ่งคันก็ มีรถสวยๆมานำเสนอแน่นอนนะฮะคันนี้ก็จะเป็น Kawasaki Z สามร้อย จดปี สองพันสิบแปด นะครับผมก็ก็สีสีสองพันสิบแปดนั่นแหละครับผมโหออกใหม่เนี่ยถือว่าแพงนะคันนี้แสนแปดนะคันนี้แสนแปดโหผ่อน สองแสน กว่านะครับผมมือสองสภาพสวยๆแบบนี้ก็ลดมาครึ่งหนึ่งจัดไปนะฮะลื่น แบบลดมาประมาณครึ่งหนึ่งครับอืมลดมาครึ่งหนึ่งเลยนะผมครึ่งครึ่งเลยนะครับโอเคเรามาดูรอบคันกันเลยนะ อ่ะไฟหน้าแบบสวยๆนะครับผมไฟหน้าแบบสวยๆเลยนะฮะ อ่าบางคนสวยๆยางเหลือเยอะนะครับนี่ขนยางอยู่ขนยางอยู่นะ <laughs> จานบงจานเบรกนะครับผมผ้าบงผ้าเบรกยังสวยนะครับใช้งานอีกยาวๆยาวๆนะครับผมอ่ะไฟลงไฟลิ่งฝั่งนี้ก็สวยๆนะครับผมอ่ะเครื่องฝั่งนี้สวยๆนะ เครื่องฝั่งนี้ก็สวยๆนะครับฝั่งนี้สวยๆเลยนะครับพร้อมใช้งานมากๆเลยนะครับผมอ่ะท่อเดิมจากโรงงานนะครับเบาะเดิมสวยๆนะครับผมท้ายเดิมนะฮะท้ายเดิมนะฮะ อ่าก็เนี่ยฮะเออจานวงจานเบรกหลังก็สวยนะครับผมอ่าสวยๆกิ้งๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับผมอ่ายางก็ยังเหลือเยอะนะ คือเอาไปเนี่ยใช้งานอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับอืมเอาไปใช้งานอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ อ่ะเราดูฝั่งนี้บ้างนะชุดทรงชุดสีก็ยังโอเคนะยังสวยๆอาจจะมีรอยขนมงขนแมวบ้างตามการใช้งานนะถือว่าน้อยมากนะถือว่าถือว่าน้อยมากแล้วก็พร้อมใช้งานสุดๆเลยนะครับอ่าโชว์สเตอร์ก็สวยๆนะโชว์สเตอร์สวยๆเลยนะครับผมอืมแม็กหมึกสวยหมดนะคันนี้ต้องบอกว่าสมบูรณ์นะพร้อมใช้งานสุดๆเลยนะครับผมเครื่องฝั่งนี้ก็สวยๆชุดสีสวยๆนะ ชุดสีสวยๆเลยเครื่องนี่เนียนๆเลยนะครับอ่ารอยโรงงานยังอยู่เลยนะดูดูโอ้โหสวยจริงสวยๆๆนะ เออสดผ่อนได้หมดนะผ่อนประมาณ สองพันแปดร้อย สี่ปีนะครับ สามพัน กว่าบาทก็สามปีนะครับออกรถประมาณหมื่นครับประมาณหมื่นกลางๆไม่เกินนี้นะแต่ผม ทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมโอเคนะชุดสีฝั่งนี้ก็สวยๆนะครับนี่ยางคือพร้อมใช้งานมากนะผมบอกเลยนะครับแล้วก็ Z สามร้อยเนี่ยเป็นเป็น รุ่นหนึ่งที่ขายดีที่สุดของ Kawasaki นะครับผมว่าเป็นรุ่นเออที่ขายดีขายดีมากนะครับผมในคลาสสามร้อยคือมันใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้นะครับแล้วก็ใช้ออกทริปก็ได้นะครับผมใช้ไปเป็นทำงานเป็นรถแบบประจำตัวนะครับผมใช้ในการทำงานทุกวันก็ได้นะครับผมขับในเมืองคล่องมากนะสามร้อยซีซีโอเคนะคราวนี้เรามาดูของแต่งของแต่งไม่ค่อยมีอะไรของแต่งมีแค่แบบ ใส่ตาแมวมานะครับผมอ่าคนเดิมใส่ตาแมวมาแล้วก็มีชิลนะครับ ชิลชิลสามร้อยนะครับผมตรงเป๊ะเลยนะทรงทรงนี้สวยเลยนะครับผมแล้วก็มีกระจกทรง ซี อาร์ จี นะครับผมแล้วก็มีน็อตไทเทเนียม ไทเทนะครับอุดรูกระจกมีแค่นี้นะฮะมีแค่นี้อ่ะมีอะไรอีกนี่มีมีกันแข้งด้วยเออชุยไม่ใช่นะมีกันแบบเอ่อกันรอยถังด้วยนะครับผมอ่ะ ประมาณนี้นะของแต่งคือแบบมันเน้นเดิมๆอ่ะคันนี้มันไม่ค่อยมีอะไรนะครับผม ก็ถังก็สวยๆนะครับสีไม่ซีดไม่ลอกไม่บุบนะครับถังสวยๆเลยนะครับผมโอเคคันนี้เรามาดูระบบไฟนะครับ คันนี้วิ่งมาอาจจะเยอะนิดนึงนะแต่สภาพคือเออแม่งสวยอ่ะยังสวยอยู่นะครับวิ่งมา หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่ากิโลนะครับผม หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลพรบภาษีครบนะครับแล้วก็ผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะครับผมเล่มเอกสารชุดโอนพร้อมนะสตาร์ทเครื่องเลยทีเดียว อ่าไงเครื่อง เครื่องโคตรดีนะครับผมอ่าเครื่องโคตรดีเลยนะโคตรแจ่มพร้อมใช้งานสุดๆเลยนะครับผมพร้อมใช้งานสุดๆเลยนะ อืม เออนะ คันนี้ก็เป็นรถที่สวยนะเออ สีนี้นานๆเข้ามาทีนะ Bike Nice Shop เนี่ยซื้อสีเนี้ยมัน มันไม่ค่อยแบบเข้ามาหาผมเท่าไหร่นะครับผมนานๆผมจะได้มานะส่วนมากก็ผมขายไปก็จะเป็นสีเขียวนะสีเขียวมีสีแดงสีแดงก็น้อยนะครับ สีแดงก็น้อยแล้วก็มีสีดำบ้างนะครับผมค้าๆกันไปแต่ว่าสีน้ำเงินเนี่ย คันเนี้ยผม ถือว่าเข้ามันน้อยนะครับแล้วก็ในในตลาดก็หายากนิดนึงนะครับเพราะมันผมว่าเป็นสีพิเศษนะ <laughs> มันเป็นสีพิเศษนิดนึงนะครับผมโอเคนะฮะคันนี้ก็เป็น Kawasaki Z สามร้อย นะครับสดผ่อนได้หมดนะสดผ่อนได้หมดเลยออกรถคนเดียวเลยนะครับเงินเดือนหมื่นอัพก็ หนึ่งหมื่นบาทขึ้นไปก็ออกได้เลยนะครับไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับผมเอกสารง่ายมากนะเอ่อใครเคยออกกับ Bike Nice Shop นี่ง่ายมากนะครับพูดเป็นสิ่งเดียวกันเลยง่ายมากนะครับมีแค่สลิปเงินเดือนสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรสามอย่างจบนะครับผมผ่านรับรถไปขับเลยนะครับผมรับรถไปขับเลยนะฮะผมโอเคนะครับผมวันนี้ก็ Bike Nice Shop ขอฝากไว้อีกหนึ่งคันนะ Kawasaki Z สามร้อย สีน้ำเงินสภาพสวยเลยพร้อมใช้งานสุดๆนะครับผมสดผ่อนยังไงโทรมานะครับใจร้อนโทรมาได้เลยนะครับหรือว่าจะทักมาคุยก็ได้นะครับผมหรืออยากมาดูตัวจริงก็มาได้เลยนะครับมาลองขับได้เลยนะฮะลองขับไปเลย Bike Nice Shop นี่ต้องให้ลองขับทุกคันนะครับผมโอเค วันนี้ก็แค่นี้นะครับผมฝากไว้รถสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับผมขอบคุณครับ